ก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวเพื่อไทยก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะคะในส่วน ของโฆษกพรรคเพื่อไทยก็คงจะมีการรวบรวมหลักฐานต่างๆนะคะเพื่อที่จะยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดินในการที่จะตรวจสอบจริยธรรมนะคะของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องจับตามองนะคะหลายฝ่ายก็มีการมองกันว่าเรื่องนี้มันมีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายกับข้อเท็จจริงอยู่เพราะทั้งกระทรวงกลาโหมกับพรรคประชาธิปัตย์เองก็ได้มีการยกข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายมาหักล้างกันดังนั้นจุดตัดสินน่าจะอยู่ที่ศาลเป็นผู้ตัดสินว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะอดีตสวสรรหานะคะสวัสดีค่ะคุณเรืองไกรคะ
ครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์นะครับ
ค่ะวันนี้คุณเรืองไกรบอกว่าจะไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญในการยื่นเรื่องต่อประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับผม
กี่โมงวันนี้ใช่ไหมคะไปยื่นกี่โมงคะ
ใช่ครับ ก็สัก 10:30 นะครับ
ค่ะ
เตรียมเรื่องเอกสารอยู่นะครับต้องนั่งอ่านนะฮะ
รายละเอียด ค่ะ
รายละเอียดเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมีกระดาษคำสั่งของท่านสุกำพลเนี่ยนะครับใบเดียว
ค่ะ
นะครับถือว่ามีผลนะว่าเป็นกระดาษตาคุดนะฮะท่านใช้อำนาจหน้าที่ตามในฐานะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมและออกในหนังสือราชการเนี่ยก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขหมดแล้ว
อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยคนที่จะวินิจฉัยชี้ขาดอีก คนสุดท้ายคือศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับทางขึ้นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับขึ้นไปได้สาม คือสองทางสามวิธี
อืม
นะครับ
ค่ะคือ
คือทางที่หนึ่งเนี่ยนะฮะทางที่หนึ่งก็คือสสนะ1 ใน 10คือ50คนเนี่ยยื่นไป อันนี้สส1
ค่ะ
ใน 10เนี่ยก็จะเห็นว่ามีสองพรรค
อืม
ที่ผมบอกว่า สองวิธีเนี่ยนะฮะคือหนึ่งสสเพื่อไทยเนี่ย50คนขึ้นไปยื่น
อืม
นะครับหรือ สองสสประชาธิปัตย์เองยื่น เพื่อให้ตรงไปเลยอันเนี้ยควรทำ
ค่ะ
คือสสประชาธิปัตย์ก็ยื่นได้ว่าหัวหน้าพรรคตัวเองพ้นสภาพหรือไม่คุณอภิสิทธิ์ขึ้นสภาพหรือไม่
อืม
เป็นสิทธิ์ นะฮะแทนที่จะไปศาลปกครองเนี่ยยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญเลยจบเลย
อืม
นะฮะจะได้คำวินิจฉัยถ้าเห็นว่ามันไม่ชอบเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็จะวินิจฉัยให้ด้วยนะครับทางที่สามก็คือทางที่ผมใช้ นะครับก็คือว่า ผมจะใช้สิทธิ์นะครับ ชี้ให้กกต.เห็นกกต.ก็มีหน้าที่ นะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 91 วรรค 3ประกอบกับกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญที่กกต.ถืออยู่นะเขียนตรงกันว่าถ้าเห็นว่ามีกรณีนี้เกิดขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
กกต.ต้องส่งเรื่องให้นะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยด้วยเช่นกัน นะครับอันนี้ก็เลยแจ้งให้ในฐานะว่าเขาเป็นเจ้าพนักงานเราก็เดินไปแจ้งเจ้าพนักงานว่าเอ๊ะมันมีกรณีนี้เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
เหมือนเราไปแจ้งความว่าไอ้คนนี้ ทำผิดอาญาฆ่าคนตายค้ายาเสพติดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปจับ นะจับแล้วก็ไปฟ้องศาลอันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
นะเป็นเรื่องไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรเลย
อืม
แต่ว่าที่เห็นทาง ท่านอภิสิทธิ์เนี่ยจะไปใช้สิทธิ์ทางอื่นเช่นไปร้อง
ศาลปกครอง
ศาลปกครองเนี่ยนะฮะ
อืม
เห็นท่านลงข่าวนะครับหนังสือพิมพ์แล้วก็ในเว็บประชาธิปัตย์ก็ลงคำพูดชัดเจนนะฮะ
อืม
ก็เลยแปลกใจนะครับเพราะว่าใน
ค่ะทำไมคะ อืม
แนว ในกฎหมายเนี่ยนะวิธีพิจารณาคดีของศาลปกครองเนี่ยนะครับ ปี 42 มาตรา 9 วรรค 2 วงเล็บ 1 เนี่ยก็เขียนไว้ชัดนะฮะว่าเรื่องวินัยทหารเนี่ยไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลปกครอง
อืม
และที่สำคัญก็มีคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับชี้ขาด ที่ 8/2549 เนี่ยโดยองค์คณะเนี่ยฮะคือท่านชาญชัยลิขิต จิตถะเนี่ยนะฮะท่านวิชัยวิทย์เสวี
อืม
อัคราธรจุฬารัตน์อัครวิทย์สุมาวงศ์เนี่ยนะฮะแล้วก็อีก3ท่านในท่านสุดท้ายพรชัยรัศมีแพทย์ด้วยเนี่ยนะฮะ แล้วมีทหาร2ท่าน ก็ชี้ออกมาว่า เรื่องเกี่ยวกับการปลดออกจากราชการเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องวินัยทหาร
ค่ะ
ไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลปกครองแต่เป็นอยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรม
อืม
ซึ่งเห็นว่ากรณีนี้ท่านอภิสิทธิ์เนี่ยควรจะไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญสักทีเดียวโดยใช้สสประชาธิปัตย์เนี่ยเข้าชื่อเลย
อืม
เหมือนกรณีที่คุณยงยุทธเนี่ยนะฮะเข้าชื่อร้องตัวเองไปที่กกต.หรือเข้าชื่อร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าเอ๊ะการที่ถูกปลดออกไล่ออกกรณีที่ดินไอ้อันพายเนี่ย
เอาพายค่ะ
นะเป็นอย่างไรแต่เมื่อท่านยงยุทธลาออกก่อนประเด็นที่วินิจฉัยมันไม่มีเพราะเหตุสิ้นสุดมันจบไปแล้วศาลรัฐธรรมนูญเลยยกคำร้องไง
อืม
เข้าใจไหมฮะคือวิธีดูกฎหมายข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าดูเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็จะ
ค่ะ
แจ่มแจ้งขึ้น แล้วก็กรณีที่ได้ท้วงไปว่า นะครับคำสั่งนี่มีผลแล้วเนี่ยก็ เห็นแนวคำพิพากษาตั้งแต่ปี 43 ที่องค์คณะก็มีทางท่านกำพลผู้สุดแสวงสกลกิติยาวงศ์และท่านอภิชาติสุขกานนท์เนี่ย
ค่ะ
นะครับซึ่งก็วางไว้ชัดว่าเมื่อมีคำสั่งเนี่ยไล่ออกปลดออกแล้วตามรัฐธรรมนูญ 41 นะอันนี้ตรงมากเลยมาตรานี่ตรงกันเป๊ะเลย
อืม
นะฮะ ข้อความก็ตรงกันนะครับก็วินิจฉัยไว้ว่าตราบใดที่คำสั่งเนี่ยยังไม่ถูกยกเลิกเพิกถอนโดยคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะถือว่าคำสั่งนี้ผลใช้บังคับ
ค่ะ
วันนี้ผมถึงจะไปร้องว่านะครับอีกทางหนึ่งว่าขอให้กกต.ส่งเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญไง
อืมค่ะ
ด้วยเหตุผลนี้เองนะครับ
ค่ะ แล้วมองยังไงในประเด็นในส่วนของฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ชัดเจนว่าเขาก็คงขอไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเพราะว่าต้องการแสดงให้เห็นว่าคำสั่งที่ออกมาเนี่ยไม่ชอบ มองยังไงที่เขาไปยื่นตรงนี้
ครับก็ลองยื่นดูไม่เป็นไรนะฮะเราก็ทักท้วงตามแนวการวินิจฉัยชี้ขาดกับตาม มาตรา 9 นะครับแต่ท่านก็อยากยื่นก็ลองยื่นดูนะครับ
อืม อืม
แต่ ผมเสนออย่างนี้นะฮะท่านอภิสิทธิ์เนี่ยเอาสสในพรรคเนี่ยซึ่งมีตั้ง150กว่าคนเนี่ยนะฮะเข้าชื่อกันเนี่ยนะครับยื่นศาลรัฐธรรมนูญตรงไปเลยว่าคุณสมบัติของท่านอภิสิทธิ์เนี่ยขาดหรือยัง ไม่เร็วกว่าเหรอ
อืม
นะครับแล้วคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยซื้อเด็ดขาดเลยนะผูกพันทันที
อืม
น่าจะทำตรงนี้นะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
นั่นคือความเห็นของคุณเรืองไกรแต่ทางพรรคประชาธิปัตย์
เป็นมันไม่ใช่ความเห็นเสนอแต่เสนอท่านอภิสิทธิ์หน่อยอ่ะ
เข้าใจ เสนอท่านอภิสิทธิ์แต่ว่าเขาก็คงชัดเจนแล้วล่ะว่าเขาจะไปยื่นศาลปกครอง
ท่าน น่าสิก็ผมไม่ได้ขัดไง
อืม
ศาลปกครองเนี่ยผมก็ชี้ให้เห็นว่ามันอาจจะไปไม่ได้ แต่ที่ไปได้คือศาลรัฐธรรมนูญก็คือใช้สสประชาธิปัตย์ที่ยื่นเลย
อืม
นะท่านอภิสิทธิ์ ก็ขอให้ยื่นตรงไปสิ
อืม
ไม่ดีกว่า
อืม
นี่เสนอนะหาทางออกให้ไง
อ๋อเหรอคะอืม
แล้วมันจบเด็ดขาดเลยถ้าบอกว่าคำสั่งท่านสุกำพลนี่ไม่ชอบศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคำสั่งเนี่ยแต่ถ้าศาลบอกว่าคำสั่งนี้เป็นเรื่องของวินัยทหารไม่สามารถก้าวล่วงแล้วเมื่อผลคำสั่งยังมีผลอยู่ตามที่ท่านอภิชาติเคยวางไว้คุณอภิสิทธิ์ก็ต้องยอมรับสภาพนั้นก็ต้องไป
อืม
หรือเล็งเห็นว่าถ้ายื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วจะต้องไปก็เลยเลี่ยงไปศาลปกครอง
อืม
มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจท่านอภิสิทธิ์ เรืองไกรก็เสนอท่านอย่างนี้ท่านจะยื่นทั้งสองทางด้วยก็แล้วแต่ นะแต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นช่องทางที่ดีที่สุด
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
คุณเรืองไกรมีบางฝ่ายก็มองว่าเนี่ยมีความพยายามที่จะมีการรีบเร่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ กรณีคุณสมบัติของอภิสิทธิ์อะไรก็ตามเนี่ยมันมีการถูกเชื่อมโยงมองไปว่าต้องการที่จะไปล้มเรื่องของการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ กลายเป็นเรื่องการเมือง
เขาไม่เกี่ยวหรอกครับคืออย่างนี้การอภิปรายเนี่ยท่านอภิสิทธิ์เนี่ยไม่เซ็นก็ได้
อืม
หรือจะไม่เสนอตัวเป็นนายกก็ได้
ค่ะแต่เรื่องมันส่งไปแล้ว
เสนอท่านส่วนก็ได้เขาไม่มีกฎหมายบังคับนะ
อืม
คือวันนี้เนี่ยถ้าวินิจฉัยว่านะฮะหรือสงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะขาดก็ทำคำแก้คำอภิปรายไปเลย นะขอถอนชื่อตัวเองออกคนหนึ่งนะครับขอลบชื่อได้นะในการยื่นญัตติเนี่ย
อืม
สสสวทำปกติอยู่แล้วนะครับหรือจะขอเปลี่ยนแปลงข้อเสนอตามญัตติว่าเสนอใครประกบก็ได้
อืม
สมัยท่านอภิสิทธิ์เนี่ยก็ยังมีท่านประชาประกบเห็นไหมเพื่อไทยเสนอไม่จำเป็นต้องเสนอคนในพรรคด้วยซ้ำไปเพราะนั้นเพื่อแผ่นดิน
อืม ค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยนะฮะดูดีๆ
อืมคุณเรือง
นะครับคือเข้าใจกฎหมายก่อนเข้าใจกฎหมายแล้วค่อยมาดูข้อเท็จจริงอันนี้หลายคนไม่เข้าใจก็มองว่าเอ๊ะทำไมไปบล็อกกันไปวันนี้คำสั่งออกแล้วมีผลแล้วเราก็เห็นว่าเอ๊ะทุกคนมองไม่เข้าใจเราก็ชี้ช่องให้รวมทั้งเพื่อไทยประชาธิปัตย์และตัวผมด้วยผมให้ทุกช่องเลยเท่าที่มีอยู่
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณเรืองไกรมองว่าตอนนี้ทั้งสองเรื่องมันถูกโยงกันกลายเป็นเรื่องการเมืองกลายเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าคะ
ไอการเมืองมันเป็นอยู่แล้วเพราะว่าคนที่ถูก อภิปรายก็เป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นนักการเมืองนะคนที่ถูกคำสั่งก็เป็นสสเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็เป็นนักการเมืองจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การเมืองไม่ใช่
อืม
นะครับแต่ว่ามันมีเหตุที่เขาออกคำสั่งมันมีเหตุที่เขายื่นอภิปรายหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปฟังเขา
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะวันนี้คุณอภิสิทธิ์เรียกร้องหาข้อกล่าวหา นะว่าชี้แจงว่ากล่าวหาอะไรที่ทางกลาโหมกล่าวหาเรื่องปลดออกจากราชการเนี่ยก็เรียกร้องแล้วก็ไม่ได้ไปเขาทั้งสองนัดเนี่ยนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณอภิสิทธิ์กลับยื่นนะอภิปรายแล้วก็ไปร้องถอดถอนแต่กลับไม่แสดงข้อกล่าวหาเห็นไหมฮะ
อืม
เนี่ยดูในเว็บประชาธิปัตย์ก็ได้วันนี้ขึ้นหมดแล้วนะบอกว่ามีหนังสือรับคำร้องข้อกล่าวหาหนึ่งแผ่นที่ยื่นท่านนิคมไป เอาแล้วเนื้อความล่ะเนื้อความอยู่ไหนทำไมที่ประชาธิปัตย์ยื่นทำไมไม่แจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกอภิปรายเขาทราบ คือผมชี้ให้ผู้ฟังเนี่ยเห็นชัดๆไงแต่ถามว่าผมอยู่ข้างไหนไหมผมบอกว่าเอามาทั้งสองข้างเลยผมเปรียบให้ดูได้หมดแหละ
อืม อืมค่ะ
นะครับ
โอ้
ก็ไปไล่ดูแต่ตอบได้เลยว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับการเมืองเพราะผู้ถูกร้องถูกอภิปรายคือนักการเมืองครับผม
เป็นนักการเมือง ทั้งหมด ค่ะ
ครับ
ก็ต้อง
แล้วก็คุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ทำข่าวทุกวันก็ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยนะ
โอเคปฏิเสธไม่ได้แต่ตอนนี้มันก็ถูกเชื่อมโยงแต่ละฝ่ายต่างก็มีข้อมูลของฝ่ายตัวเอง
ถูกไหม ก็แล้วแต่มุมมองไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ไหมคะแต่วันนี้คุณเรืองไกรก็จะไปยื่นในส่วนที่ใช้สิทธิ์ของคุณเรืองไกรเองตอน 10:30
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็เหมือนสมัยผมยื่นผู้ว่าสตงเนี่ยผมก็ต้องยื่นผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อร้องศาลปกครองผมยื่นตรงไม่ได้ไง
ใช่ไหมคะ อืม อืม ค่ะส่วนขั้น
วันนี้ถ้าผมยื่นตรงได้เนี่ยศาลบอกผมยื่นตรงได้เดี๋ยวผมไปเลยศาลรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ ค่ะส่วนขั้นตอนกระบวนการจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปรอดูในช็อตต่อไปหลังจากกกต.ที่จะยื่นต่อให้นะคะ
ครับผมครับเพราะว่าเอกสารมันนิดเดียวฮะอันนี้มันง่ายมากก็กระดาษแผ่นเดียวเองคำสั่งของท่านสุกำพลนะครับ
ค่ะขอบคุณ อืม ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะคุณขอบคุณนะคะคุณเรืองไกรเรืองกิจวัฒนะ
ครับผม ครับผมยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อดีตสวสรรหาเรื่องนี้ก็ต้องติดตามนะคะแต่ละฝ่ายแต่ละมุมนะคะก็มีมุมในการที่จะเป็นข้อต่อสู้ของตัวเองนะคะคุณเรืองไกรก็ใช้สิทธิ์ในการที่จะไปยื่นต่อประธานคณะกรรมการกกต.นะคะเพื่อส่งเรื่องให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่จะส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญไปพิจารณาเรื่องการสิ้นสภาพของคุณอภิสิทธิ์หลังจากที่กระทรวงกลาโหมมีคำสั่งมีมติออกมาแล้วก็มีการลงนามในเรื่องของการ เลือกของการถอดยศนะคะแล้วก็เรียกคืนเบี้ยหวัดในส่วนของตรงนี้นะคะ